สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C สุคุณครับ คลิปนี้พี่กิตก็เอารถเหล็กมาจอเร็ตมารีวิวให้ชมกันอีกแล้ว เป็นซีรีส์ที่วางจำหน่ายอยู่เซเว่นช่วงนี้เลยครับนี่ครับ Limited Edition Series เก้า โอ้โห แพ็คดำๆแบบนี้นะครับทุกคนนี่ครับ Limited Edition คันนี้เป็น Toyota สองพันGT ครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทอยู่เซเว่นอ่านะ เดี๋ยวเรามาดูที่แพ็กเกจจะเป็นแพ็คดำๆนะจะเป็นริ้วๆสีทองตัดกันแบบนี้มีการ์ดแล้วก็รถนะ โลโก้มาจอเร็ตด้านหลังจะบอกว่าในซีรีส์ Limited Edition Series เก้า มันจะมีอยู่ หก แบบนะทุกคน ใครชอบคันไหนไปหาเก็บกันได้ หรือจะเก็บให้ครบเซตนี้ก็แจ่มเลย คันละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทอยู่เซเว่นจัดจำหน่ายในประเทศไทยเราก็เป็นซิมบ้าทอยประเทศไทยอ่าฮะเรามาแกะดูข้างในกันครับทุกคนครับนี่นะตัวรถจะอยู่ในแพ็คพลาสติกแบบนี้โอ้โห นะ นี่ครับโอ้โหจะเป็นคันออกสีดำๆนะครับทุกคนนะนี่ครับใต้ท้องรถก็มีรายละเอียดบอก Toyota สองพันGT อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบหก Made in Thailand Majorette นะนี่ครับดูใกล้ๆนะตัวรถจะออก สีดำๆแล้วก็จะมีริ้วสีออกทองทองแซมนะครับนี่ด้านหน้านี่ครับไฟหน้าแบบพลาสติกนะทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับไฟหน้าพลาสติกนะโอ้โหฝากระโปรงนะบนฝากระโปรงก็จะมีลายสีเหลืองคาดผ่านนะนี่ครับจากฝากระโปรงยาวไปถึงด้านหลังด้วยล่ะแล้วก็รุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นที่เปิดฝากระโปรงได้ทุกคนนี่ปิดไว้ก็ได้ <laughs> มีตุ่มของกระจกมองข้างแม่โคตรคลาสสิกเลยนะกระจกใสพวงมาลัยซ้ายนะนี่ครับ ดูล้อซะก่อนนะล้อแบบใหม่ซะด้วยล้อขอบทองทุกคนนะขอบทองลายสามก้านนะด้านข้างจะมีตัวหนังสือเขียนว่า Toyota สองพันGT แล้วก็มีหมายเลข สามสิบสาม ครับทุกคน ว้าวน่าสะสมนะครับเป็นรถคลาสสิกซะด้วยรุ่นนี้ตำนานรถคลาสสิกเลยนะตำนานของ Toyota เขานะครับด้านหลังนะนี่จะมีไฟท้ายมาให้โอ้โห แจมไหมล่ะนะเออนี่นี่นี่โอ้โหอย่างเท่อย่างเท่น่าสะสมนะ Toyota สองพันGT แม่ นี่เปิดฝากระโปรงตรงนี้โคตรเท่นะไปจัดได้ครับทุกคนนะนี่อยู่ในเซตของ Limited Edition Series เก้า ดำดำทองทองแบบนี้แหละคันละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอยู่ที่เซเว่นครับทุกคนครับ ถ้าชอบไปจัดกันได้ครับ Toyota สองพัน จี ที ในซีรีส์ของ Limited Edition Series เก้า สีดำดำทองทองแบบนี้น่าเก็บสะสมครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ